กับช่อง PeePim Channel นะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะไปเขาใหญ่กันนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปรอดูตรงที่เขาใหญ่กันเลยนะคะ
มาผ่านไว้
วันนี้นะคะเราก็อยู่ เอ้ย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขาใหญ่แล้วนะคะกำลังขึ้นเขานะคะ นี่มีสามใบเดี๋ยวเราไปรอดูบนเขากันดีกว่าค่ะ
ว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ใช่
เจอกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ เขาใหญ่แล้วนะคะ
เลือกขา
นี่นะคะเราจะไปเข้าตรงนู้นกันไปเราไปชมกันดีกว่า วันนี้เรามาวันอังคารไม่ค่อยมีคนนะคะ
นี่ไม่ค่อยมีเหรอเนี่ย ไม่ค่อยมีคือเยอะมากเลย
แต่ตอนนั้นมาเยอะกว่านี้นะรถติดอะ
เหรอ เขามีห้องน้ำด้วยบ้างไหม
โอ้ยใส่รองเท้าบูทเนี่ย
เดินไปเลยค่ะ
อากาศเย็นมาก แต่นะ
แล้วก็เราเข้าไปตรงนี้กัน มาค่ะเข้าไปตรงนั้น
ไปไหนอานามะไปเลย
จะเข้าน้ำก่อน
เข้าแล้วแต่เข้าไปก่อนก็ได้ เข้าข้างในก่อนไหม
หนูเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้นี่มาไปด้วย เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ข้างในกัน
นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์
ไหนคะ
นี่
เหรอคะ
แต่ว่าเห็นมีคนบ้าอยู่
ไป เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ
ที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ
ไป เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็จะไปเข้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ที่เราไป วิดีโอ
คนเยอะเหมือนกันนะ
มีรถด้วย
Visitor Center
พี่ชายติดอ่ะ พี่ต้องเล่นเกม
มันหนูล่ะ
กดไม่ได้ นะคะคือดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกไม้อะไรดอกไม้ ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้
นัสรีนดูอะไรคะอ้าวเข้าปากหรือไม่สบายอยู่ลูก แม่มันเข้าปากสิคะสกปรก
นี่เราจะไปดูสัตว์ที่สตาร์ฟไว้กันนะคะ
ไหนคะ
นี่ข้างนี้ก่อนมีตัวเงินตัวทองด้วยนะคะ
ไหนคะ นัสรีน
ลิงที่สตาร์ฟไว้ใช่ไหมดูหน้ามาส
โอ้
ิ ของจริง
เฮ้ยมันลืมตาขึ้นมาทำยังไง
นี่ก็มีวรนุชนะจ๊ะ
วรนุช
ตัวใหญ่มาก ตัวปักเอก
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะหมูหลิงหมูหลิงหมูหลิง
หมูหริง หมูหริง
นี่นะคะเราจะไปดูข้างนี้บ้างก็มีสัตว์ที่สตาร์ฟไว้ เสือโคร่ง
เอานัสรีน
แล้วก็หมาไทย
ใส่เยอะน่ารัก
แล้วก็เก่ง
เอาไปยืนที่นี่มาถ่ายให้นี่ยืนตรงกลางเลยมา นัสรูนมา
แค่ขี้มูก
หันหน้ามาเร็ว หนึ่งสองยืนใกล้ๆกันไม่เป็นเหรอลูก หนึ่ง สองแนทหันหน้า ซ้ำ โอเค ไปต่อ
นี่ของจริงใช่ไหมโต๊ะของจริง
ใช่
หาค่ะ
แค่ลูกเปลี่ยนกัน
แค่ขี้มูกค่ะ
เขาใส่ตาปลอม แต่ว่าขนจริง จริง ถ้ามันกลายพันธุ์เป็นของจริงขึ้นมาทั้งหมดทำไง
ตัวใครตัวมันสิ
มีภาคหนังด้วย
ไปดูอันนี้กัน
ดีถ่ายรูปเปล่าถ่ายให้ ตรงไหน ชริง
นี่นะคะเราก็กำลังเข้าไปข้างนี้ อันนี้คือของ คนนี้นะคะ
ของใคร
ของ
เขาทิ้งหมวกไว้เขาลืมหมวกไว้นี่นา
นี่คืออะไรคือมีดหรือเปล่า
อเมริกาธง วิทยาแห่งชาติ Great Smoky Mountain
ก็มีนะคะ
อ้าวอันนี้คืออะไรอุปกรณ์การกระทำความผิด
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเราเข้าไปดูไหม
ตรงนี้ก็สวยเนี่ยถ่ายตรงเนี้ย
เนี่ยน้ำตกตรงนี้
ถึงน้ำตกแล้ว เฮ้ยลื่น ตีลองไปยืนอ่ะเกาะป้ายน้ำตกเหวนรกแล้ว น้ำตกเหวนรก ไหนมาถ่ายรูป
เมื่อกี้นะคะเราเจอลิงด้วยนะคะแต่ว่าถ่ายไว้ไม่ทันแต่เราไปดูกันว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่า
แชร์อยู่ไหนอะ
นู่นนั่งอยู่นั่งรออยู่เลย
ไปไหนลิง ไหนลิงกิง
ลิงไปแล้วตอนแรกมันมาวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ปีนต้นไม้ขึ้นไป
อ๋อ
ตอนนี้นารินก็ทำเป็นสไลเดอร์นะจ๊ะ นิ่มมาก
เราไปแอบถ่ายแชร์ดีกว่า ดูพ่อกันนะคะพ่ออยู่ไหน
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปเข้าป่ากันนะคะ คุยกัน
ที่ไหน
ที่นู่น
ไปตามนัสปตินไป
อร่อย
นัสลีนแล้วสลีนพาไป
มันมีหมวกด้วยนะคะ
สลีนพาไปสิไหนเดินป่าตรงไหน
ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะเดินเข้าสะพาน
ถ่ายละ
สมัยก่อนมานะกะอาบูอ่ะ
แล้ว
ป้ามันนี้ไม่มีตรงนี้อ่ะ เดินไปจำได้ป่ะแล้วที่ว่างูเห่าไอ้งูจงอางมันร้องอ่ะ เดินไปได้ครึ่งวิ่งกันเปิดเลย
เนี่ยคะเดี๋ยวเราไป
มานั่งที่กระโดดตรงเนี้ยกวางมากันไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
มารอตรงนี้เรามาไม่ไปหรอก
ไปนัดลีนมาแล้ว
ทำไมอ่ะตัวไม่ไปเหรอ
มาถ่ายตรงนี้ได้ปะ
ได้เอาไปเข้าไป ไปนี่ไป
มารีไปถ่ายรูปก่อนก็ได้
สะพานโยกสะพานโยก ไปเราไปดูข้างในกันโอ้ยสะพานโยกโอ้ยมันหัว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  ไปไปไปจับน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องบูตก เดี๋ยวน้องบูร่วง เอ้า อะไร
แล้วก็ขึ้นมาก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ขึ้นไปด่าเธอเดินกัน
ไปเลยลูก
ไปเปล่า
ไม่ไหวแล้วอะ
ไป
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขึ้นบันไดไปก่อน ช่วยบางดีก่อนลูก
ขึ้นบันไดนี้เสร็จเดี๋ยวบางอุ้มเลย
ขอไปพักก่อนได้ไหมอ่ะ
ขึ้นบางบันไดนี้เสร็จแล้วพักเลยลูก
แม่เดินมาเรียนหัวแล้ว
หายใจเข้าลึก
ไปกัน เป็นไร ยังไหว
ๆขึ้นได้ทางนู้น ขึ้นมา โอ้ย
ตอนนี้นายทหารแบกนัสลีนไปแล้วนะครับ
กลับไปเลย
หัวใจเต้นอยู่ที่139ไป
กลับไปตื่นมาเจอโต๊ะเลย
คือนั่งรถเสร็จแล้วหลับเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะนาน คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้
ชื่อพระอย่างนี้ศัตรูก็ได้ยินเสียงเราหมดดิ
นี่เรามาเดินป่าไงนี่มา
<laughs> เราไม่ได้มาลบใช่ไหม500 เมตรหรือว่าอะไร
500 กิโล
500 เมตรเหมือน500 กิโล ไม่มันช่างนานขนาดนี้ ใกล้แล้วแหละ
เราย้อนกำลังย้อนกลับ
ใกล้น็อกแล้วแหละ
มันมีอุโมงค์ด้วยคนเฟี้ยว
โอ้ยอุโมงค์อันกระติดลิด มาเต้น ติมนัดลินแม่งจะอ้วกว่ะ กลิ่นนมอ่ะ
ใช่เหรอ มันจะอ้วนใส่เรา
กลิ่นนมมันออกอ่ะ มันไม่ชอบนม ได้ไหมฮึบ ฮึบ
ที่จะอ้วกบอกนะ
ไอหลินน่ะมันไม่จะอ้วก ไอคนแบกมันสิจะอ้วก ฮึบ
ไม่เหนื่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยมีเสียงหมาด้วยครับ
ไม่เหนื่อยแล้วแหละ
เดินลงเลยเดินลงอย่างเดียวแล้วไม่เหนื่อยละ ทางลงละ เขาเต้น ฮะ ระวังตีลังกานะเดินไปหาบางทีแล้ว เร็ว
เท้าหักวะ
เดี๋ยววันเกิดพาไปซื้อรองเท้าคู่หนึ่งเลย
เกิดหนูเหรอ
เออ
เอาดิ สองคู่ไม่ได้เหรอ
คู่เดียวพอแล้ว
อืม
แล้วก็ถือกระเป๋าหนักๆไว้
แล้วสลิงก็กลายเป็นปืนไปเลย สะพายปืนไป
ถอยเป้
ปืน ปืนกับเป้อะไรแค่17 โลเอง เป๋าก็หนักปืนก็หนัก
อันนี้17
อืม
ทำไมอ่ะแก
แค่บอกกูกลับเลย
ก็พี่คน
โอ้ยหัวเกี่ยว หัวเกี่ยว อันนี้ใช่ทางดีใช่ไหมเนี่ย ถูกทางใช่ไหม นี่ถ้าสะดุดมาก็ล้มหัวทิ่มกันเลยนะ หน้าทิ่มโอ้ย โอ้ย
เราจะเจอกับสัตว์อะไรบ้างเหมือนเจอโฉ แค่มันคือเสียงอะไรอ่ะ
นกหวีด จิ้งหรีดไม่ใช่ นกหวีดปิ้น จิ้งหรีด มันอยู่ในต้นไม้เหรอ
โต๊ะจะมา
เสร็จ
เรื่องแน่เลยต้องกลับบ้าน เอามาทีหลังก็ได้ทีหลัง พักก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน
นายทหารคอหักอะ
ทำไมแล้วบอก
ไม่มันจะไปเหนื่อยอะไร มันอยู่บนคอ
หายเหนื่อยยัง
เนี่ย
ถาม
ถ้าเหนื่อยบอกบางนะ ให้บอกไปเดินให้ก็ได้วะ
200 เมตร
เออที่เต็มกระเป๋า1,200
เดินมาตั้งนาน
ประมาณ
ใช่มันเขียน
ครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงคือหามแล้วใช่ไหม
ไปหาเนี่ยจะลงแล้วจะลงข้ามสะพานแม่น้ำแล้ว
จะไปช้าๆ
แหมอะไรไว้คนอยากให้ช้าคนอยากให้ไวไงกันเนี่ยไงเนี่ย ผมก็เดินนำไปเลย ไม่เดินแข่งไม่เดินศึกษาธรรมชาติ
ไม่เหมือนกันไม่ใช่ป่าดิบชื้นเป็นป่าดิบแห้ง
บ่าย2 โมงเองเลย โอ้ยกินนมแล้ว โอ้ย ไม่ไหวทำไงอ่ะ
แล้วใช้เผาผลาญไขมัน
มันบอกลูกหรือบอกแม่วะ
โอเคมา
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละชอบเลยสเลนชอบ เดินไวเลยเดี๋ยวนำไปก่อน ถึงมัน
ไปยังไม่เหนื่อยเท่าบันไดลงถ่ายคลิปลง YouTube
เดินไวเลย
ทางเริ่มเล็กลง
4 โมงออกถึงบ้าน6 โมง วนละวนละวนกลับละ
ขึ้นเวิร์นขึ้นเวิร์น
เพื่อ
เอาอีก
เพื่อ
มาเดินป่านั่งแถวนี้ คนเรา
มันเราเลย
เดี๋ยวให้เซนรู้มาเที่ยวไอเดี๋ยวมาเที่ยวว่าแม่งเยอะสิแปงมันเจ็บ
ก็แน่นนะสลีน
โอ้ยขึ้นอีกแล้วเหรอ
รัดคอไปเลยรัดคอบังเลย
โอ้ย
ขึ้นยาวๆเลยทีนี้
โอ้
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากศึกษาธรรมชาติแล้วนะคะ
น้ำซุปมันแตกไง
วันนี้เราจะมา กินข้าวก่อนนะจ๊ะ
น้ำซุปมันแตกไง
กินข้าวไก่ย่างกับ
ถุงข้าวเปียกหมดเลย
ข้าวมันไก่
จะไปรู้ไหมล่ะ
ซื้อเรากินข้าว
โอ้ย
รอคนดัง
แตะหมดแล้วเนี่ย
เสียเปล่า แล้วก็อดใจกัน
เศร้าเนี้ยเลยเหรอ เศร้าไหนอ่ะ
กินข้าวเหนียวนะคะ กับเบนโตะกันเดี๋ยวเพิ่งจะทำซูชิ นี่เบนโตะแกะกัน
แต่นั่นเลย
แกะไม่ได้
ระวังน้ำ
แล้วก็แบบเอาแบ่งออกมานะคะ แล้วก็ปั้นข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ ประมาณ อันนี้มากิน มากินกัน
เผ็ดไหม
ข้าวติดคอ
งำ เผ็ด
เหนียว เหนียวไหม เหนียวมาก แต่ว่าอร่อยนะ
ไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดเลยเหรอเหนียว
มารีกินอะไรคะ
ไก่ค่ะ
ถ้าไม่ปีกก็ซื้อสักตัวก็ถูกนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ โอเคก็กลับบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องPeePim Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย